สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวแบ่งปันเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา ชื่อรุ่นว่าทองปาฏิหาริย์นะครับ เหรียญรุ่นนี้เพิ่งสร้างแล้วก็เพิ่งออกมาไม่ได้ไม่นานนี้นะครับ ประมาณวันสองวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นเหรียญแบบไหนครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหันข้างรุ่นแรกนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ ย้ำนะครับ เป็นเหรียญหันข้างรุ่นแรกห่วงเชื่อมนะครับ ของวัดบ้านไร่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ไม่ได้อยู่ในรายการลุ้นแล้วก็ไม่ได้อยู่ในรายการแถมยกลังนะครับ เป็นตัวแจกในพิธี ตัวนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ จะมาในกล่องสีดำนะครับ แน่นอนครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ห่วงเชื่อมเป็นทองทิพย์นะครับ พิเศษเป็นตัวหลังเรียบครับ ไม่ได้มีในรายการลุ้นแน่นอนครับ ตัวหลังเรียบครับ หายากแน่นอนครับ อนาคตครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันครับ นี่ครับ อย่างสวยนะครับ หลังเรียบนะครับ เดี๋ยวดูชัดๆกันครับ นี่ครับ ห่วงเชื่อมนี้เป็นห่วงเชื่อมเงินนะครับ ดูครับ เหรียญนี้แกะบล็อกแกะพิมพ์มาได้ธรรมชาติครับ หน้าตาหลวงพ่อนี่ปัจจุบันเลยนะครับ ผมย้ำนะครับ ปัจจุบันหลวงพ่อนะครับ หน้าตาท่านอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้พิเศษคือตอกโค้ดถวายนะครับ นี่ครับ ตอกตรงนี้นะครับ ตอกคำว่าถวายนะครับ แล้วก็จะตอกโค้ดวัดอยู่ตรงสังคตินะครับ ถือว่าน่าเก็บสะสมครับ เหรียญรุ่นแรกยังไงก็น่าเก็บสะสมครับ ตัวนี้เหรียญนี้ผมสั่งมาเป็นพิเศษนะครับ จะมีรอยจานทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ หมายเลขโค้ด ดูครับ ดูหมายเลขโค้ดครับ สวยงามจริงๆครับ คลาสสิกคลาสสิกครับ ดุดุครับ รมดำสวยๆครับ นี่ครับ ดูครับ ดูความสวยงามครับ ดูมิติของเหรียญครับ มีเฉพาะตัวแจกเท่านั้นนะครับที่ต่อคำว่าถวายนะครับ เพราะฉะนั้นพิเศษแน่นอนครับที่ผมเอามาแบ่งปันครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังเหรียญกันครับ เต็มสูบครับ ดูรอยจานหลวงพ่อครับหลังเรียบครับ น่าเก็บมากครับ เหรียญนี้ผมสั่งมาเป็นพิเศษนะครับ ดูรอยจานครับนี่ครับรอยจานหลวงพ่อชัดๆเลยครับ ห่วงเชื่อม ทองทิพย์มีเฉพาะในรายการนี้เท่านั้นนะครับ ไม่มีในรายการลุ้นนะครับ จานหน้าหลังอย่างสวยเลยนะครับเหรียญนี้ครับ นี่เหรียญอนาคตเลยนะครับ อย่างสวยครับ พี่ๆท่านใดที่แบ่งปันผมไปนี่ต้องบอกว่า ได้รายการพิเศษแน่นอนครับ ไม่ได้มีในรายการลุ้นทั่วไปครับ เอาไปเก็บครับผมบอกว่าเอาไปเก็บได้เลยครับ อนาคตนี้ตัว พิเศษพิเศษอย่างนี้จะเป็นตัวที่หายากมากนะครับในอนาคตครับ เพราะฉะนั้นเราซื้ออนาคตกันครับ อย่างสวยครับลมดำนี่อย่างสวยจริงๆครับดูครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อครับมีมิติมากครับ คลาสสิกคลาสสิกเรียบๆครับ ดูยังไงก็ไม่เบื่อครับ ดูครับ ดูข้างเหรียญครับ ใบหน้าหลวงพ่อนี่แบบเหมือนเหรียญสามมิติอะครับ ดูครับ เหรียญนี้มีรอยจานแล้วนะครับ ดูครับหลังเรียบครับ ผมมีมาแบ่งปันพี่ๆ5รุ่นนะครับ เอาไปลุ้นเลขสวยนะครับ ต่อโค้ดถวายทุกเหรียญนะครับ ไปลุ้นเลขสวยกันครับ ห่วงเชื่อมนี้เป็นห่วงเชื่อมทองทิพย์ ทุกเหรียญครับ ถ้ารายการนี้ครับ พิเศษแน่นอนครับพี่ๆครับ เอาไปเก็บกันครับ ตัวหายากๆอย่างนี้ครับ ผมมีมาพิเศษพิเศษเลยครับ สวยงามครับสวยงามครับ ตัวนี้ผมเก็บครับ ตัวนี้เป็นตัวเก็บของผมครับ พี่ๆท่านใดสนใจ ผมเปิดไว้ในราคาพิเศษพิเศษเลยนะครับพี่ๆครับ รุ่นละ300 บาทนะครับ รุ่นละ300 บาทเท่านั้นนะครับตัวพิเศษพิเศษอย่างนี้นะครับไม่มีในรายการลุ้นนะครับ ลุ้นหนึ่งก็250 300 350ครับ แต่ตัวพิเศษพิเศษอย่างนี้ผมแบ่งปัน300 บาทไม่มีค่าจัดส่งนะครับมีอยู่5เหรียญนะครับ มี5เหรียญเท่านั้นนะครับย้ำนะครับนี่ครับดูชัดๆก่อนครับ อย่างสวยนะครับเอาไปเลี่ยมกรอบอย่างสวยนะครับ เอาไปลุ้นเลขสวยกันนะครับพี่ๆครับ หลังเรียบหายากครับผมเปิดไว้ในราคาแบ่งปันราคาเบาๆเลยนะครับ300 บาทครับ พี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์มาครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับพร้อมเบอร์โทรนะครับติดต่อเข้ามาครับผมมีมาแค่5รุ่นนะครับไม่รู้ว่าจะมีมาอีกหรือเปล่า เพราะว่าราคาเริ่มขยับแล้วนะครับพระเพิ่งออกนะครับเพราะฉะนั้น น่าจะยังไม่มีมา แบ่งปันกันนะครับ แต่ไม่มีในรายการนี้แน่นอนครับ มีของผม มาแค่5เหรียญ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ รุ่นละ300 บาทไม่มีค่าจัดส่ง ฝากพี่ๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ผมมีเหรียญอะไรพิเศษพิเศษมาแบ่งปัน พี่ๆจะได้เห็นก่อนเพื่อนนะครับ อย่าลืมครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ แอดเข้ามานะครับถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้รายการพิเศษพิเศษอย่างนี้นะครับ รุ่นละ300 บาท นี่ครับ300 บาทครับกล่องสีดำครับ หายากครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับ